同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับเราซูจูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเราซูจูจะสอนภาษาจีนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องแต่งกาย และเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันนะคะ และนี่คือคำศัพท์ทั้งหกคำที่เราจะเรียนกันในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากคำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่ง上衣上衣เดี๋ยวนักเรียนออกเสียงตามเหล่าซือสองครั้งนะคะ上衣上衣เสื้อ คำที่สองค่ะ裤子裤子ออกเสียงตามเหล่าซือสองครั้งนะคะ裤子裤子กางเกง คำที่สามค่ะ裙子裙子ออกเสียงตามสองครั้งนะคะ裙子裙子กระโปรง คำที่สี่ค่ะ鞋子鞋子ออกเสียงตามเราซื้อสองครั้งนะคะ鞋子鞋子รองเท้า เก่งมากเลยค่ะ คำที่ห้าค่ะ袜子袜子ออกเสียงตามเราซื้อสองครั้งนะคะ袜子袜子ถุงเท้า คำที่หกค่ะ手套手套ออกเสียงตามเราซื้อสองครั้งนะคะ手套手套ถุงมือ และนี่คือรูปแบบประโยคที่เราซื้อนำมานะคะ เราซื้อใช้เป็น 我的จุดจุดจุด 我的我的ในภาษาจีน จะแปลว่าของฉัน ตัวอย่างเช่น我的上衣我的上衣แปลว่าเสื้อของฉัน ค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนคำศัพท์เป็นคำอื่นได้นะคะ ตัวอย่างเช่น我的手套我的手套แปลว่าถุงมือของฉัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และนี่คือแบบฝึกหัดนะคะที่เราซื้อนำมา เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันในคาบนี้เลยนะคะ จงแปลความหมายของประโยคภาษาจีนให้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง我的裤子我的裤子แปลว่า กางเกงของฉัน ข้อที่สองค่ะ我的裙子我的裙子จะแปลว่า นักเรียนรู้ไหมเอ่ย แปลว่ากระโปรงของฉัน ข้อที่สามค่ะ我的鞋子我的鞋子นักเรียนว่าจะแปลว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ แปลว่ารองเท้าของฉัน ข้อที่สี่ค่ะ我的袜子我的袜子แปลว่า ถุงเท้าของฉัน เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ我的手套我的手套แปลว่าอะไรเอ่ย มีใครรู้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อนี้ก็จะแปลได้ว่า ถุงมือของฉัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และในคาบนี้เหล่าซือก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะเสียเคอ。